สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีประกอบนะครับมีดกรีดยางไฟฟ้านะครับจะเป็นวิธีการประกอบ ใบมีดนะครับการตั้งใบมีดนะครับการใส่ใบมีด นี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องที่แถมมามีอะไรบ้างนะครับจะมีก็คือใบมีด2อันนะครับใบมีดจะเป็นซ้ายกับขวา นะครับซ้ายขวา2อัน ส่วนที่คุณเห็นเป็นลักษณะตัว E นะครับตัว E ก็คือเอาไว้หนุนใบมีดนะครับหนุนใบมีดเพื่อเวลาคุณกรีดเนี่ยครับถ้ายางที่หนาต้นยางที่มีอายุเกิน8ปีขึ้นไปเนี่ยเปลือกหนาเราต้องการเปลือกยางที่หนาเราก็จะหนุนใบมีดนะครับให้สูงขึ้นนะครับน็อต เผื่อเป็นสแปร์นะครับเผื่อน็อตหายนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งที่เราแถมให้มานะครับ จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์3นะครับเอาไว้ขันและตั้งเปลี่ยนใบมีด เป็นหินลับมีดนะครับเอาไว้รับใบมีด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งนะครับเป็นตัวตั้ง เราก็จะแถมให้อีก2อันนะครับตัวตั้งเพื่อไม่ให้ ใบมีดเนี่ยครับกินเข้าไปใน ท่อน้ำยาง นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่2แอมป์นะครับ การใส่แบตเตอรี่ท่านจะเห็นว่า ในขั้วแบตเตอรี่นะครับจะเห็นสีแดง นะครับ ส่วนด้านนี้เวลาเราใส่นะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์ใส่ก็คือให้สีแดงตรงกันนะครับแล้วใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปสวิตช์ตัวนี้มีดกรีดยางจะเป็น soft start คุณต้องกดย้ำในทีแรกเครื่องถึงทำงานถ้ากดครั้งเดียวจะไม่ติดต้องกดย้ำ มันเป็นการ safety นะครับ คุณกดย้ำครั้งเดียวครั้งต่อไปคุณก็กดมันก็ติดเพื่อการกระตุ้นแบต นะครับเรามาดูวิธีการใส่ใบมีด ที่ผมบอกตอนแรกนะครับใบมีดมันจะมีซ้ายกับขวา นะครับนี่ดู แต่ปกติเวลาเราใส่อะครับ ส่วนใหญ่ เราจะกรีดด้านขวา ก็คือเราคลายน็อตนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับคลายออกมา ถ้าเป็นต้นยางที่เป็นต้นยางใหม่ นะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหนุนใบมีดขึ้น นะครับเราใส่ ลักษณะ ถ้าเป็นต้นยางใหม่อะครับใบมีดกับตัวค้ำตัวนี้ต้องเท่ากันเพื่อไม่ให้ใบมีดกินไปในท่อน้ำยาง พอตั้งเท่ากันเราไขหกเหลี่ยมแน่น อันนี้สำหรับต้นยางที่เป็นมีดแรกนะครับแล้วท่านก็จะเห็นว่า มันจะมีตัวกันตัวนี้เนี่ยเสมอกับตัวนี้ละแต่มันยังห่างจากใบมีด ถูกไหมครับจริงๆทฤษฎีตัวนี้เนี่ยเราต้องคลายตัวนี้ออก แล้วดันเข้าไป นะครับก็คือช่องนี้มันจะเป็นช่องระหว่างเวลาเรากรีดเนี่ยครับเปลือกยางเนี่ยจะขึ้นด้านนี้ เพราะเวลาเรากรีดเราใช้กรีดตะแคงนะครับมันก็จะกินเปลือกยางด้านนี้ถ้าเราต้องการเปลือกยางเราก็หนุน วิธีหนุนนะครับใส่ใต้ล่างมันจะมีช่องกลางระหว่างตัวเครื่องนะครับ กับใบมีดเราใส่ตรงกลาง แล้วขันให้แน่น ก่อนขันต้องให้ใบมีดนะครับใบมีดกับตัวค้ำ เสมอกัน แล้วขันให้แน่น ครับหนุนให้แน่น นี้เครื่องก็คือใช้งานได้ปกติเพราะเวลาเรากรีดเราจะกรีดจากด้านนี้ลงมา
Pumpkin ยังมีสินค้าให้เลือกอีกมากกว่าพันรายการ ติดตามได้ที่ www.pumpkin.co.th